น
อร่อยแมว อืม หันมามองหันมามอง ทีนี้ทำไมต้องหันมามอง มันเป็นยังไง
ไม่กินละกินสิ เอาไหมให้แม่ โอ้ ไม่ให้ไม่ให้ หวงขี้หวง ขี้หวงขี้หวง อ่ำ <laughs> ไม่ให้ละ
วันนี้ไอ้ตาลยังไม่หมดเลย
ไม่ให้ละอืม อืม
เอาแต่อีกสิ
หวานเจี๊ยบ
เดี๋ยวแต่อีกสิ
พอละ พอแล้ว
กลัวกลัวจะไม่ได้กิน
โถเอ้ย
โอ้ยแย่ง
มันมันไม่ใช่ของหนู อ่ะชนกัน <laughs> ชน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  อ่ำอ่ำนะ
จะดิ้นกับเขา